ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังพาคุณผู้ชม มาร่วมกิจกรรมบุญสร้างวัดพุทธรังสีที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ที่เราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไป ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เมื่อมาถึงญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ควรจะพลาดชมสถานที่อันสวยงามมีมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นปราสาทโบราณวัดวาอารามศาลเจ้าสวนหินป่าเขาท้องทุ่งไร่นาชนบทอันงดงามและอุดมสมบูรณ์หลายๆเมืองที่เต็มไปด้วยอารยธรรมเก่าแก่โบราณแต่ก็ยังมีชีวิตชีวา รวมไปถึงอาหารในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่ปรุงแล้วก็จัดเรียงด้วยความประณีตสวยงามลุ่มลึกและแสนอร่อยเรียกว่าเป็นการเดินทางเดินธรรมเลยทีเดียวค่ะ เราเดินทางด้วยรถจากคาจิโอชิที่โตเกียวนะคะไปที่จังหวัดนางาโนะซึ่งมีวัดไทยเป็นวัดสาขาของวัดพุทธรังสีที่เมืองนางาโนะนี่นะคะเนื่องจากว่ามีคนไทยอยู่ที่นี่มากเลยล่ะค่ะ เราก็ จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องมีวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยที่นี่ จากเมืองนางาโนะเราก็ขับรถผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสวยงามค่ะผ่านเขตที่ราบสูงริมทะเลสาบมาถึงเมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนางาโนะนะคะซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ปราสาทมัตสึโมโตะเนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงโตเกียวมากนักค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติไปเยี่ยมชมกันมากมาย ท่านผู้ชมคะระหว่างทางที่เราเดินทางจากโตเกียวที่จะมุ่งหน้าไป นากาโนะ เราได้แวะเยี่ยมชมปราสาทมัตสึโมโตะหรือว่ามัตสึโมโตะนะคะซึ่งเป็นปราสาทที่สวยงามมากจะเห็นได้จากการก่อสร้างรูปทรงอย่างนี้เราจะเห็นได้ใน แทบจะทุกที่ที่กรุงที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นลักษณะปราสาทลักษณะเดียวกันแล้วก็เราจะเห็นเป็นปราสาทสีดำ ปราสาทนี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าปราสาทอีกาเนื่องจากว่าผนังปราสาทมีสีดำแล้วก็ปีกด้านต่างๆของปราสาทนั้นแผ่กางออกเหมือนปีกนก เป็นตัวอย่างหนึ่งของปราสาทที่สร้างบนพื้นราบ ปัจจุบันปราสาทมัตสึโมโตะก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติประจำชาติญี่ปุ่นค่ะ จากปราสาทมัตสึโมโตะเราก็เดินทางต่อไปยังไร่วาซาบิไดโอวาซาบิฟาร์มนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองในชนบท อาสุมิโนะนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในไร่วาซาบิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะการปลูกวาซาบิในไร่นี้นั้นมีความพิถีพิถันกันมากเลย เขาปลูกโดยใช้น้ำบริสุทธิ์จากลำธารที่ไหลจากเทือกเขาทางทิศเหนือนะคะซึ่งเป็นน้ำที่ เกิดจากหิมะละลาย ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม วาซาบินั้นเป็นเครื่องปรุงที่ทำมาจากการบดลำต้นของพืชสีเขียวในตระกูลเดียวกับกะหล่ำปลีและมัสตาร์ด ชาวญี่ปุ่นนิยมนำมารับประทานกับอาหารมีรสเผ็ดแสบร้อนขึ้นจมูกนะคะ สักครู่หนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นความกลมกล่อมจากรสหวานแล้วก็ขมผสมกัน วาซาบิจะเติบโตได้ในที่ที่มีน้ำบริสุทธิ์และก็สะอาดเท่านั้นค่ะ เมื่อสักครู่เราผ่านไร่วาซาบิมา
ครับผม
ค่ะ
ชอบไหมคะชอบทานวาซาบิไหม
ทานไม่ไหวเผ็ด
เอา เอาส่วนตัวก่อนส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทานเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่าพอมาทานวาซาบิก็ชอบเป็นบางอย่างครับผมแล้วก็เพราะบางทีมันจะมีเหมือน ทำให้หายใจคล่องดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันจะจี๊ดๆช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะโล่งจมูก
อ่าใช่จะโล่ง
ค่ะ
ค่ะบางท่านเคยคุยกับท่านนะคะว่าไม่เคยทานมาก่อนแล้วเห็นมันน่าจะโอเค
ค่ะ
มันน่าจะเป็นขนมหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตักเข้าไปเต็มเหนียว
ก็เต็มเหนียวครับ <laughs> ก็ รู้เรื่องครับผมก็เคยเป็นครับ
ขึ้นหัวเลย
เพราะว่าผมเคยเจอโดนแกล้งครับผมอันนี้ก็มาจากเพื่อนเลยคือเอาคือตอนแรกผมสั่งขนมมาแล้วคือมันก็เขียวๆอย่างนี้แหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพื่อนก็เอาวาซาบิใส่เข้าไปรู้เรื่องครับผม
อืม
ที่เราเห็นต้นวาซาบิเรามองลงไปข้างล่างเขาจะ
อ่า มีทาน้ำไหล
มี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
คือเขาโตอย่างนั้นค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
อันนี้เป็นคนทำนะคะหนูถามว่าอันนี้ไม่ใช่ธรรมชาตินะนี่คือคนเขาขุด
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
อื
ขึ้นมาค่ะ
อืม
ม
ค่ะ
จากไร่วาซาบิเราพาท่านผู้ชม มาชมสวนกันนะคะ ที่ญี่ปุ่นนี้มีสวนสาธารณะอยู่มากมายทั้งที่อยู่ในใจกลางกรุงโตเกียวแล้วก็ชานเมืองนะคะอย่างสวนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพุทธรังสี ชาวญี่ปุ่นมักจะพากันมาเดินเล่นพักผ่อนกันทั้งครอบครัว สวนนี้มีชื่อว่าสวน โชวะ คิเนนพาร์ค ทาชิคาวะ เป็นสวนที่มีบริเวณกว้างใหญ่มากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับผมสุดยอดมากๆเย็นสบายมากแล้วก็
ค่ะ
โอ้โหแต่ละคนแบบน่ารักกันมากๆครับคนญี่ปุ่นครับผม
คนญี่ปุ่นก็มาพาครอบครัวมาเที่ยวก็เด็กๆเต็มเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ค่ะ
ดูเราดูจากที่
ค่ะ
พากันเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกำลังเดินมาเนี่ย นะคะ
ค่ะ
อืมครับ
ก็เป็นครอบครัวเนาะ
ใช่ครับดูเป็นครอบครัว
ค่ะ
เป็นครอบครัว
มาก
ท่านผู้ชมคะเรากำลังยืนอยู่ใต้ต้นซากุระค่ะ ลองจินตนาการกันดูนะคะว่า เมื่อซากุระเบ่งบานดูสิคะ จะห้อยระโยงระยางสวยงามขนาดไหนและในที่นี้เต็มไปด้วยต้นซากุระค่ะ ปลายเดือน3ต้นเดือน4ก็คือมีนาคมขึ้นเดือนเมษายน จะเห็นซากุระบานเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นนั้นมีอายุหลายร้อยปี การดูแลจัดแต่งรดน้ำ ผู้ดูแลทำด้วยความประณีตด้วยสมาธิ จากรุ่นสู่รุ่น ไม้บอนไซหลายต้นยังคงมีชีวิตอยู่นะคะแม้ว่าผู้คนที่ดูแลจะจากไปแล้วก็ตาม ท่านผู้ชมคะ เมื่อเรามาถึงที่นี่เรา รู้สึกถึงความเงียบสงบ ความประณีต ที่ต้องอาศัยสมาธิ ความที่ตั้งใจแน่วแน่ มั่นคง กับงานที่อยู่ตรงหน้า การทำงานที่ละเอียด ค่อยๆจดจ่อ อยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มีแต่ฉัน กับเธอที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่น เราจะสังเกต เห็นความเคลื่อนไหว ที่เป็นระเบียบ เป็นระบบ เห็น ใจ ที่ประสาน กับมือ เห็นความเป็นปัจจุบัน กายอยู่ที่นี่ แล้วใจก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน นี่คือหลักการทำงาน นี่คือหลักการทางพระพุทธศาสนา ที่สอนให้เรามั่นคงกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่อยู่ณขณะนั้น นี่คือความงาม ในพระพุทธศาสนาค่ะ ในญี่ปุ่นนี้ยังมีสวนสาธารณะอีกมากมายหลายแห่งที่สวยงามสงบนิ่ง และก็อยู่ใจกลางเมืองหลวงท่ามกลางความเจริญในย่านธุรกิจ ที่ผู้คนเดินกันขวักไขว่ สับสนวุ่นวายไปหมดแต่ก็ยังมีมุมสงบ ให้ผู้คนได้เข้าไปพักผ่อน ชื่นชมกับสีเขียวของต้นไม้ใบไม้และธรรมชาติกัน วันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะนำท่านผู้ชมไปชมหมู่บ้านวัฒนธรรมโบราณที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแอร์เอเชียวัดพุทธรังสีไทยทีวีสีช่อง 3และสวพ FM 91ที่เป็นสะพานบุญ ร่วมกันสร้างวัดไทยในญี่ปุ่น พบกันวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้